เรามาออกเดินทางกันดีกว่านะครับ ไปเที่ยวสนามแข่งรถไทยแลนด์ เซอร์กิตในเวอร์ชั่นใหม่ ไปด้วยเรือ โอเค Ladies and gentlemen, we move into the Thailand Circuit. ตรงนี้เราก็เริ่มต้นจากทางเข้าหน้าสนามนะครับ We starting from the main entrance of the racetrack. ฝั่งนี้นะครับก็คือเป็น stand สำหรับผู้ชม It used to be a stand for the spectator. And here we go on the pit lane. Pit lane is under the water at this moment. บริเวณด้านนี้นะก็คือทาง pit lane ที่เวลาที่นำรถแข่งออกมาจากสนาม คงจำกันได้นะครับปีเบียร์สิงห์เบียร์ไทยป้ายตรงนี้คงจำได้ว่าหลังจากนี้ไปก็จะเป็นที่เป็นเส้นชัยนะครับ น้ำสูงนะครับประมาณสองเมตรด้วยกัน ทั่วเฉลี่ยเฉลี่ยทั่วไปของตัวสนามแข่ง โอ้ดูเวิร์ความเวิ้งว้าง สู่ความเวิ้งว้าง ยังไม่ถึง ยังไม่เวิ้งว้างนะตินะ
ครับเดี๋ยวไปเวิร์กว้างตรงนู้นเลย
เดี๋ยวนะตอนนี้เรามากับพี่ติฮัลโหลหน่อยงามๆที่สนามมีให้ดูเยอะนก นกกระยางนะฮะนกกระยาง ช่วงบ่ายๆเย็นๆเนี่ยจะมีมาให้เราเห็นแกนมีความสุขกันมาก เพราะว่าในปกติแล้วเมื่อก่อน ก็จะมีนกกระยางมาหาปลากันในสนามไทยแลนด์ เซอร์กิตอยู่แล้ว แต่เที่ยวนี้เนื่องจากว่าพื้นที่ของเรา สองร้อย กว่าไร่นะครับ เหลืออยู่ land อยู่ประมาณแค่นี้เอง ที่เรามองเห็นเนี่ยพื้นหญ้า ปกติเนี่ยพื้นหญ้าเราจะมีให้เห็นประมาณ สองร้อย ไร่ วันนี้เหลืออยู่เท่านี้ก่อนจนกว่าน้ำจะลดลงนะครับ ภาพที่คนอยากเห็นกันหลายๆคนที่เราโพสต์ใน Facebook ก็คือบริเวณโพเดียมรับรางวัลตรงนั้นคือโพเดียมรางวัลเดี๋ยวเราค่อยไป เดี๋ยวเราวนค่อยวนไปตอนนี้มาดู pit ก่อนนี่นะครับ เตรียมพร้อมจะแข่งรถกันนะรายการ อาร์ ทู เอ็ม Superbike จาก pit แข่งรถมอเตอร์ไซค์นะครับ หรือรถแข่ง Superbike pit has become a boat boat pit มาถึงแล้วนะครับนี่โพเดียมรับรางวัลชัยชนะของนักแข่งอยู่ที่นู่น ชีวิตนักแข่งเริ่มต้นที่นี่นะครับ ของสนามแข่งรถไทยแลนด์ เซอร์กิตด้านนั้นก็คือที่นักแข่งจะประทับใจมากคือการมอบรางวัล เห็นอยู่นะฮะมี stand ตั้งอยู่เตรียมพร้อมการแข่งในครั้งหน้า แต่วันนี้ครับพอเป็นที่จอดเรือกันไปก่อน Behind us is the podium of Thailand Circuit. So this actually is two stories, so that would be around two meter height of water นะครับก็เรือมาอยู่นะเดี๋ยวเราเรือก็จะมารับ เดี๋ยวเราก็จะไปบริเวณอีกมาดูรอบๆนะครับ ตรงนี้จะเป็นนะฮะเราก็จะเป็นที่อัฒจันทร์เล็กๆอันนี้มุมไว้นั่งดูชมวิวกันนะครับ ตอนนี้ก็รอบๆตัวผมนะครับ ก็จะมีไปด้วยน้ำ เยอะมากนะครับ นะครับนั่นเป็นป้ายป้ายคลอมฮอนด้า สูงห้าเมตรนะครับ เรือมารับแล้วนั่งเรือต่อก่อน อันนี้นะครับสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น เป็นอย่างไรนะครับ ปกติตรงนี้ที่เราอยู่ตรงนี้นะครับบริเวณหน้านี้ก็คือเอ่อโค้งป้าย โค้งโค้งของปตทนะครับจะเห็นอยู่ข้างหลังตรงนั้นนะฮะ เดี๋ยวเราไปนั่นก่อน ไปนั่นดีกว่าบึงตะทัวครัวตะแท่นเมื่อก่อนนะครับ อาคารสารไทยตรงนี้เป็นร้านอาหาร ชื่อบึงตะทัวครัวตะแท่นสมัยก่อนที่เราจะขยายจาก หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตรเป็น สองจุดห้า กิโลเมตร หลังจากนั้นที่เราขยายมาศาลานี้ก็เลยไม่ได้ใช้นะครับร้านอาหารก็เลยเป็นแต่ศาลาเปล่าๆก็ไว้เก็บของแล้วก็ไว้เป็นที่พักของทีมมาแชลต่างๆนะครับ อันนี้ก็บริเวณนะฮะเราจะเห็นว่าป้ายปตทนั้นมิดลงไปครึ่งหนึ่งเลยนะครับป้ายมีความสูงสามเมตรนะครับความยาวสี่สิบเมตร จากพื้นที่ลงมาอีกเพราะฉะนั้นตรงนั้นก็อยู่ที่ประมาณสองเมตรพอดี ตรงนี้นะครับที่น่าที่น่ากลัวมากเลยนะครับเรากำลังเข้าไปสู่ที่จุดที่ลึกที่สุดของสนาม ทำไมคลื่นแรงเงี้ย เฮ้ยเสียวมากเลยอ่ะดูดิโหโห ดูแรงลมนะครับตอนนี้ลมแรงลมแรง แล้วเราก็จะดูนี่นะฮะดูความตื้นนะฮะดูดูดูความน้ำหนักของผมนะ ดูน้ำหนักของผมซะก่อนโอ้โห คลื่นแรงมากครับ สั่นไปหมดแล้ว กลับก่อนกลับก่อน <laughs> โอ้ยอย่างกับทะเล
มาบอกให้
อะ
บอกแล้วชูชีพไปด้วย
อะไรนะ
เขาบอกให้ใส่ชูชีพไปด้วย
ใครบอก
คุณลุงชัย
ใช่ไอ้ดิต้องใส่ชูชีพด้วยนะครับ
มาบอกให้เอาชูชีพมาด้วย
วันนี้ขอเข้าก่อนพักก่อน
ทะเลสีดำ ไม่มีแสงไฟ มองไม่เห็นทาง เธอกลัวหรือไม่
ได้ยินเสียงเธอ จะกลัวอะไร จับมือฉันไว้ ฉันก็อบอุ่นหัวใจ
เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม
ก็หอมใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล
ยังมีแสงดวงดาวจะคอยนำทางใให้เราก้าวไป
เธอแน่ใจ
ฉันแน่ใจ
ทะเลสีดำ
ไม่นานก็เช้า
ค่ำคืนเหน็บหนาว
จับมือฉันไว้
ทะเลสีดำ
ไม่ต้องหวั่นไหว
จะทำเช่นไร
กอดฉันไว้เธอ
ทะเลสีดำ ทำให้ฉันกลัว อาจทำให้เธอ นั้นต้องลำบาก
ไม่เห็นเป็นไร อย่าไปคิดมาก มันคงไม่ยาก เพียงเธอจับมือฉัน
เธออาจเหน็บหนาวทุกคราวที่เจอคลื่นลม
ก็ห่มใจฉันด้วยความอบอุ่นของเธอ
อาจมองไม่เห็นเส้นของขอบฟ้าไกล
ยังมีแสงดวงดาวจะคอยนำทางให้เราก้าวไป
เธอแน่ใจ
ฉันแน่ใจ
ทะเลสีดำ
ไม่นานก็เช้า
ค่ำคืนเหน็บหนาว
จับมือฉันไว้
ทะเลสีดำ
ไม่ต้องหวั่นไหว
จะทำเช่นไร
กอดฉันไว้เธอ